ไม่ เอออันเนี่ยมันมัน
โอ้ นี่แต่จากต่างนู้นยิ่งจากต่างนู้น
จันบนนี้ก็ นั้นหนังนัด ไม่รุนไม่ไม่รู้เรื่องเลย ก็หนัง
ไม่ว่าไม่จังหวะเผื่อนในหน้าปากซอยก็ได้ยินเสียงกับเครื่องออกแต่ลุงเองนะยิน
ลุกไม่ยอมไม่ยอมครับอย่าลุกไม่ลุก ตำรวจที่มายืน ยืนนู่นก็เลยบอกมึงทำท่าอะไร สักพักก็ไม่รู้ใครก็มาเลยว่าไอ้จำนงมีน้องมันคือเวท แต่กิ๊ก กิ๊กเป็นเด็ก ผู้ใหญ่กู แม่
เนี่ยเป็นจุดเป็นจุดเข้าใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ที่
หน้าต่างขอบหน้าต่าง
ขอบหน้าต่างที่ฝาเนี่ย
มากระทืบฝ่ายนี้
ไม่ครับกระทืบฝ่ายนู้นพี่ พอกระทืบฝ่ายนู้นก็เลยมีการเจ็บหรือเปล่าว่าไอ้นี่ไปกระทืบมันก็เลยไปยิงบ้านหรือเปล่า มันมีประเด็นนี้เข้ามาด้วยครับ
บันทึกได้ไหม
บันทึกได้ เดี๋ยวต้องไล่มาจากต้องไล่มาจาก
เก็บเก็บให้หมดเลยนะครับ
ขึ้นมาเว้นไปแล้วครับ
เออออฟก็ค่อยบอกเมื่อคืน ไม่มีคนเจ็บนะพอดีนะ แล้วคิดว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเรื่องอะไร
ใช้เวลาเวลายิงเดียวมันก็
นายกโทรหาพี่ตอน
กูนานเกกูนานเกล่าอยู่ตรงนี้
ไปเลยครับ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  มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
จับผมใช่ไหม
ไม่ได้จับป่าแล้วกันเนี่ย